อาหารบ้านใต้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องอาหารบ้านใต้นะคะ วันนี้อยู่ที่ต้นมะเดื่อฉิ่งค่ะ จะนำทุกท่านมาชมต้นมะเดื่อฉิ่ง ซึ่งเป็นผักเคียงคู่อาหารใต้ของเรานะคะ จะมีรสชาติฝาดๆค่ะ แล้วก็เวลาเรารับประทานคู่กับแกงไตปลา แกงคั่วกลิ้ง หรือว่าขนมจีนแล้วมันจะรสชาติจะมันๆฝาดๆอร่อยค่ะ เวลาเคี้ยวมันก็จะกรอบเปาะๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มะเดื่อฉิ่งนะคะ คล้ายๆกับต้นมะเดื่อทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าลูกมันโตเท่าลูกมะเดื่อทั่วไปที่เราเห็นนะคะ นี่ค่ะ นอกจากจะนำไปเป็นผักแล้วยังทำไปแกงใช้แทนมะเขือพวงได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะลูกพอเหมาะพอรับประทานเลยนะคะ แล้วก็ดกมากนะคะ เป็นถึงโคนเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นถึงโคนต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ คู่ครัวคนใต้เลยนะคะ มะเดื่อฉิ่งเนี่ย จะเป็นผักที่อยู่คู่ครัว เพราะว่ามี ตามในสวนยางนะคะ พบเจอได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะลูกด้านบนนะคะ สวัสดีค่ะ อาหารบ้านใต้สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ ไลฟ์สดของเราค่ะ วันนี้อยู่ที่ต้นมะเดื่อฉิ่งหรือว่าลูกฉิ่งนะคะ เป็นผักพื้นบ้านทางภาคใต้ของเรา จะกินคู่กับขนมจีน กินแกงเผ็ด หรือว่าจะนำมาแกงแทนมะเขือพวง หรือว่าจะนำมาดองก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ นี่คือต้นมะเดื่อฉิ่ง หรือว่าภาษาใต้จะเรียกว่าลูกฉิ่งค่ะ จะมีลูกดกมากนะคะ ดกถึงปลายเลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะมืดไปนิดนึงนะคะ ค่ะ พอดีมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่ค่ะจะเห็นว่าลูกดกถึงปลายเลยนะคะมะเดื่อฉิ่งนี่ค่ะ นำมาแกงเขียวหวานได้นะคะ แกง เขียวหวานกับไก่กับหมูอะไรได้หมดนะคะ แล้วก็ เอามาทานกับพริกเกลือได้ด้วยค่ะ เรามาตำๆแล้วคลุกกับพริกเกลือกินก็อร่อยเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ มันมีรสชาติฝาดๆเวลาเคี้ยวมันจะเปาะๆเลยนะคะในปาก ข้อดีของลูกมะเดื่อฉิ่งนี้ก็คือมันมีสรรพคุณทางยา พวกแก้ไอเสมหะพวกนี้ได้ด้วยอะค่ะ แก้ไอแล้วก็ขับเสมหะนะคะเขาจะนิยมรับประทานกันค่ะ เวลาเราทานแกงเผ็ดของปักใต้หรือว่าทานส้มตำ เราก็สามารถนำมาทานได้นะคะมะเดื่อฉิ่งค่ะ มันจะมีลูกดกนะคะดกถึงปลายเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ลูกขนาดเหมาะๆที่น่ารับประทานค่ะลูกลูกอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลูกโตมาอีกนิดเนี่ยแบบนี้ก็คือแกงใช้แกงนะคะ อ่าเป็นพืชที่อยู่ในสวนยางค่ะ นี่ค่ะ และชอบขึ้นริมริมน้ำนะคะริมลำธารค่ะ คล้ายๆกันเลยนะคะกับต้นมะเดื่อแต่ว่ามะเดื่อฉิ่งนี้จะต่างกันนิดนึงนะคะที่ดูง่ายๆเลยนะคะ อ่าก็คือข้างในเวลา เวลาเราดูมันจะมีมะเดื่อมะเดื่อเดือยปล้องอีกชนิดหนึ่งอ่ะมันจะมีขนนะคะส่วนชนิดนี้มันจะไม่มีค่ะ เนี่ยอีกอีกชนิดหนึ่งนะคะมันอยู่ใกล้กันค่ะอันนี้นะคะเป็นมะเดื่อปล้อง อันนี้ลูกก็ออกมาก็มีขนอย่างนี้นะคะมีขนที่ใบด้วยค่ะ นี่ค่ะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่ามะเดื่อฉิ่งก็ จะเรียบหน่อยเขียวอย่างนี้นะคะไม่มี ไม่มีขนค่ะ นี่แล้วก็ มีเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพเขาก็บอกว่า เขานำไปใส่กระถางนะคะแล้วก็ติดลูกทั้งปีแล้วก็กินได้ทั้งปีเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นผักที่อยู่คู่ร้านขนมจีนหรือว่าร้านข้าวแกงของคนใต้เลยนะคะลูกมะเดื่อฉิ่งเนี่ยค่ะ นี่ค่ะมันจะมืดๆไปนิดนึงแล้วดันไปดกตรงตรงโน้นเลยค่ะ มันจะไปดกอยู่ปลายมันก็เลยถ่ายยากนิดนึงเนี่ยนะคะจะโน้มไม่ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาลูกมันแก่แล้วนะคะลูกโตๆมันสุกหล่นเนี่ยลูกเล็กก็จะ โตแซมขึ้นมาทันทีเลยเหมือนที่ เราเห็นนะคะตรงนั้นก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะเป็นลูกทั้งปีเลยค่ะ คือปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเลยค่ะ ลำต้นที่สูงสูงได้ถึงเกือบสิบเมตรนะคะที่เคยเห็นต้นใหญ่ๆก็ เจ็ดแปด เมตรนะคะสูง แต่ถ้าเราจะกินลูกนี่เราก็ไว้ไม่สูงเยอะนะเอาสักเมตรครึ่งสองเมตรกำลังดีค่ะเก็บง่ายค่ะ นี่ค่ะ จะงอกอยู่ตามในสวนนะคะ แล้วก็ คนใต้ส่วนใหญ่นะคะเวลา บนโต๊ะ อาหารหรือว่าร้านอาหารร้านข้าวแกง ร้านขนมจีนเขาจะมี ยอดมะม่วงหิมพานต์ยอดมันปู ลูกมะเดื่อฉิ่งเนี่ยแล้วก็มีผักดองนะคะอยู่บนโต๊ะ ที่จะกินกันบ่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะแต่นี้ลูกโตไปแล้วนะคะอย่างเงี้ย พอโตปุ๊บเนี่ยเริ่มแล้วเราจะเห็นนะคะมีตุ่มตรงนี้ค่ะเล็กๆเริ่มเป็นลูกงอกขึ้นมาแทนแล้วนะคะ นี่มาดูโคนต้นกันหน่อยนะคะ นี่โดย นี่คือขึ้นงอกมาแล้วก็โดน ตัดทิ้งแล้วก็งอกขึ้นมาอีกนะคะ โคนเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นลูกทุกข้อทุกปล่องนะคะที่เราเห็นเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ คือพร้อมที่จะเป็นลูกหมดเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เป็นพืชที่เป็นลูกทั้งปีเลยค่ะ เป็นยันโคนเลยนะคะดก นี่เพิ่งสุกไปนะคะรุ่นนี้นะคะแล้วก็ อีกไม่เกินสิบวันเนี้ยเดี๋ยวลูกก็เต็มอีกค่ะ ตามข้อต่างๆเนี้ย ที่ตาเนี่ยค่ะจะงอกมาเลยค่ะ เป็นพืชที่ปลูกแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะผล ผักชนิดนี้รับประทานได้ปลอดภัยเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็ไม่ต้องบำรุงอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะถึงเวลาเขาก็ไปเก็บมาขายค่ะ ถ้าเจอผักชนิดนี้ตรงโต๊ะอาหารร้านอาหารนี่ มั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัย นี่ค่ะ แสงมันน้อยไปหน่อยนะเพราะว่าเอ๊ะเหมือนฝนจะตกอะค่ะ นี่มาดูด้านนี้นะนี่กิ่งเล็กนะกิ่งเล็กที่งอกไปนะ มันจะงอกออกไป ตรงก้านตรงข้อทุกข้อกิ่งนะคะงอก จะมีลูกตลอดเลยค่ะไปถึงปลายนะคะ นี่ค่ะ นี่เรามีพริกเกลือนะคะเราตำพริกพริก นะคะ แล้วก็มาคลุกกับพริกเกลือนี้กรอบๆอร่อยเลยค่ะแต่บางท่านเขาก็ ค่ะ อันนี้คือกิ่งเล็ก มันจะเป็น อยู่อย่างเงี้ยทั้งปีนะคะ แล้วก็ เก็บกินได้ทั้งปีเลยค่ะปลูกครั้งเดียว ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอาหารบ้าน